ในวิดีโอนี้จะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับการตั้งค่าระดับความปลอดภัยที่หน้าตั้งค่าฟังก์ชันส่วนบุคคลครับ สำหรับวิธีการตั้งค่านั้นให้คลิกมาที่ไอคอนรูปโปรไฟล์ด้านบนตรงนี้ เลือกตั้งค่าฟังก์ชันส่วนบุคคล เลื่อนเมาส์ลงมาที่หัวข้อระดับความปลอดภัย จะมีรายการตั้งค่าอยู่ สอง รายการได้แก่ หนึ่ง แจ้งเตือนการเข้าสู่ระบบอุปกรณ์ใหม่ และ สอง ตั้งค่าการแจ้งเตือนมือถือแบบ Push ครับ สำหรับการตั้งค่าแจ้งเตือนการเข้าสู่ระบบอุปกรณ์ใหม่นั้น คือ ฟังก์ชันที่ส่งแจ้งเตือนด้านความปลอดภัย เมื่อมีการเข้าสู่ระบบด้วยอุปกรณ์ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน หากต้องการให้ระบบส่งแจ้งเตือนด้านความปลอดภัยดังกล่าว ให้ติ๊กเลือกที่สถานะการแจ้งเตือนเป็นใช้ จากนั้นคลิกที่คำว่าจัดการรายการอุปกรณ์เบราว์เซอร์ที่ลงทะเบียนแล้ว หากเข้าสู่ระบบจากอุปกรณ์ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเอาไว้ จะได้รับการแจ้งเตือนดังกล่าวครับ หากยังไม่เคยมีประวัติการลงทะเบียน แล้วทำการเข้าสู่ระบบใหม่ด้วยเบราว์เซอร์หรืออุปกรณ์อื่นๆ ตอนที่กดล็อกอินจะได้รับข้อความแจ้งเตือนแบบนี้ครับ ซึ่งหากเป็นเบราว์เซอร์หรืออุปกรณ์ที่ใช้งานอยู่บ่อยครั้ง ระบบจะแนะนำให้กดลงทะเบียนเอาไว้นั่นเองครับ เมื่อกดลงทะเบียนแล้ว พอเข้าสู่ระบบมาได้ จะปรากฏข้อความแจ้งเตือนแบบนี้ขึ้นที่มุมขวาล่างครับ หากคลิกที่ข้อความดังกล่าว จะสามารถตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมได้บนห้องแชท และเมื่อกลับมาดูที่หน้าต่างจัดการข้อมูลเข้าสู่ระบบ จะปรากฏรายการลงทะเบียนเมื่อสักครู่ขึ้นครับ ลำดับถัดมาคือการตั้งค่าการแจ้งเตือนมือถือแบบ Push หากทำการตั้งค่าที่รายการดังกล่าวแล้วนั้น จะสามารถเพิ่มสิทธิ์การยืนยันตัวตนแบบสองขั้นตอนในตอนที่ล็อกอินเข้าสู่ระบบได้ครับ โดยให้คลิกมาที่การปรับแต่งผู้ใช้ องค์ประกอบ ระดับความปลอดภัย จัดการข้อมูลเข้าสู่ระบบของคุณ และคลิกที่ตั้งค่าการยืนยันแบบสองขั้นตอน เลือกการตั้งค่าเป็นใช้ จากนั้นกดบันทึกได้เลยครับ จากนั้นเมื่อทำการล็อกอินผ่านโทรศัพท์ ให้กดใช้ที่รายการยืนยันตัวตนแบบสองขั้นตอน แล้วกดยืนยันครับ ทีนี้เมื่อมีการล็อกอินเข้าสู่ระบบ จะมีข้อความแจ้งเตือนไปที่แอปพลิเคชันให้ตรวจสอบทางมือถือ สามารถคลิกที่ข้อความแจ้งเตือนดังกล่าว เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ และเมื่อกดยืนยันจะเป็นการอนุญาตให้สามารถล็อกอินเข้าสู่ระบบได้นั่นเองครับ